คุณผู้ชมครับหลังจากที่วันนี้บอร์ดกองสลากนะครับได้มีมติออกมาแล้วว่าจะต้องเลื่อนการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นนะครับจากงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเป็นวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ขมวดปมข่าวไปดูกันหน่อยนะครับว่าแท้จริงแล้วถ้าเกิดว่าเลื่อนการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปใครกันแน่ที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ขมวดปมเพิ่มกับคุณนุ่นได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเทคค่ะเรียกได้ว่าหลายคนที่ซื้อสลากงวดนี้รอจะลุ้นหวยกันวันที่หนึ่งเมษายนบางคนบอกว่าโอ้โหเสี่ยงไวรัสอย่างเงี้ยเผื่อจะส้มหล่นถูกหวยกับเขาก็เลยใจแป้วไปเลื่อนไปเลยนะคะแต่ว่าเหตุผลที่เลื่อนมันก็มีเหมือนกันเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นกลุ่มผู้ค้าก็ไปร้องเรียนกับทางบอร์ดสลากนะคะบอกว่าขายไม่ได้เลยเพราะคนไม่ค่อยออกจากบ้านกันล่าสุดบอร์ดก็มีมติที่จะเลื่อนออกไปนะคะจากการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยเว้นไปเดือนหนึ่งไปออกอีกทีสองพฤษภาคมเลยนะคะคุณพัชระอนันตสินประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งผลการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องการออกรางวัลของสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้ระบุว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนแล้วก็สนองต่อนโยบายของรัฐในการควบคุมการระบาดของไวรัสโควิด
ใช่ครับ
สิบเก้า จึงมีมติให้เปลี่ยนแปลงการออกรางวัลของสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนจากวันที่หนึ่งเมษายนไปเป็นวันที่สองพฤษภาคมนะคะแล้วงวดวันที่สิบหกเมษายนเนี่ยก็จะไม่มีการจำหน่ายสลาก แล้วงวดวันที่สองพฤษภาคมก็จะออกรางวัลตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งไปจนถึงสี่โมงเย็นนะคะออกรางวัลที่ห้องออกรางวัลสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและจะไม่มีการจำหน่ายสลากนะคะส่วนผู้ที่ทำรายการจองสลากวันที่สิบหกเมษายนไปแล้วเพราะเขาต้องจองล่วงหน้าไงคะถ้าจองไปแล้วเนี่ยนะคะสำนักงานจะโอนเงินคืนให้โดยเร็วที่สุดและเพื่อสนองต่อความต่อเนื่องของการออกสลากและเป็นการสร้างความหวังและโอกาสให้กับประชาชนนะคะอาจจะต้องทบทวนเรื่องของรูปแบบการจำหน่ายสลากเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงคือเดิมทีเนี่ยเราขายเป็นใบถูกไหมคะซื้อมาใบหนึ่ง แล้วมันก็มีการเปลี่ยนมือระหว่างผู้ซื้อผู้ขายรวมไปถึงบุคลากรของสำนักงานสลากเองด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนจากเป็นใบมาเป็นจำหน่ายด้วยเครื่องหรือเปล่าเพื่อจะลดการสัมผัสตรงนี้นะคะคณะกรรมการก็ได้มอบหมายให้สำนักงานไปตรวจสอบดูว่าควรจะเปลี่ยนมาจำหน่ายด้วยช่องทางแบบออนไลน์และทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่กระทบกับผู้ขายทั้งหมดนะคะก็ให้สำนักงานไปศึกษาค่ะเพราะว่าถ้าไวรัสนี้ยาวนานเกินกว่าเดือนสองเดือนอย่างที่เราคาดการณ์ก็อาจจะทำให้สำนักงานสลากไม่สามารถดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ได้นั่นเองค่ะ เพื่อความชัดเจนนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปพูดคุยเพิ่มเติมกับทางคุณพัชระอนันตสินในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณพัชระคะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านคุณตะวันรุ่ง ท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยประชาชนที่ซื้อสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนไปแล้วยังไม่เป็นโมฆะถูกไหมคะ
อ๋อไม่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 มีโมฆะครับ เราโมฆะไม่ได้ครับ
ค่ะก็คือ
สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วเอ่อหมายถึงผู้ค้าที่รับสลากจากเราไปในงวด เอ่อ
หนึ่งเมษายน
เราเราตั้งหนึ่งเมษายนก็คือการออกประกาศออกรางวัลหนึ่งเมษายนนะครับ
ค่ะ
ก็คือการซื้อไปตั้งแต่สิบหกมีนาไปเนี่ยเราออกจากเราไปแล้วไปจำหน่ายแล้วจะขึ้นรางวัลออกรางวัลวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยอันนี้เราขอขยายเอ่อเลื่อนเวลาว่าไปออกวันที่สองพฤษภาคมครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นในวันที่งวดของวันที่สองพฤษภาคมเองก็จะไม่ต้องพิมพ์เพิ่มถูกไหมคะ
ครับ ครับในส่วนในส่วนของงวดปกติของเดือนเมษาก็คือ เอ่อห่วงเวลาตั้งแต่สองเมษาจนถึงสิบห้าเมษาแล้วก็งวดของ เอ่อสิบเจ็ดเมษาจนถึงหนึ่งพฤษภาเนี่ยอันนี้เราของดการออกสลากครับ
ค่ะคุณพัชระคะเนื่องจากมีบางส่วนเนี่ยที่เขามีรายได้หลักมาจากการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยอย่างผู้ขายรายย่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะมีเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือในระหว่างที่ขาดรายได้ตรงนี้ไหมคะ
นะครับ ครับ ครับอันนี้เราในขั้นการพิจารณากันนะครับคือถ้าผู้ผู้ขายรายผู้ค้าสลากนะครับ เขาถ้าไม่อยู่ในระบบประกันสังคมไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นพนักงานของรัฐไม่ไม่ได้เอ่อไม่ได้ไม่ได้อยู่ในฐานพวกนี้เนี่ย ท่านก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับนะฮะเดือนละ ห้าพัน บาท
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยประเมินแล้วว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้เราลดความเสี่ยงในการที่
ม
เอ่ออาจจะเป็นตัวไปแพร่เชื้ออีกทางหนึ่งเนี่ยลดความเสี่ยงซะจะดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้เรื่องของการหารือแนวทางในการจำหน่ายแบบออนไลน์หรือว่าจำหน่ายผ่านเครื่องตรงนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ครับเอ่อจริงๆสำนักงานสลากเนี่ยได้มีการ เอ่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะครับหรือการขายในลักษณะที่ไม่เป็นสลากใบเนี่ยมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราเราคงต้องเตรียมการแล้วล่ะ ถ้าสถานการณ์ไอ้ไวรัสโควิดเนี่ยไม่ดีขึ้น
อืม
นะครับ แล้ว สลากเองจะมานั่งออกออกมาขายสลากใบอยู่ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าผู้ขายเราเนี่ยผู้ค้าของเราเนี่ย จะไปขายก็ไม่ได้ขายได้เหมือนเดิมแล้วเพราะช่องทางการจำหน่ายก็จะลดลง
ค่ะ
นะสถานที่ต่างๆมีการจำกัดเวลามีการจำกัดทั้งหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สลากใบเนี่ยก็อาจจะขายไม่ได้เหมือนเดิมอย่างที่เรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการใหม่แล้วแล้วบังเอิญกับที่เรามีการศึกษาเรื่องออนไลน์ต่างๆไว้ก็เลยให้เอามาดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลักคือต้องไม่กระทบ
ค่ะ
กับผู้ค้ารายเก่า
ค่ะ
นะครับโดยเด็ดขาดตอนนี้เนี่ยทางทางบอร์ดก็เลยให้ให้นโยบายกับทางสำนักงานไปก็จะต้องเอารูปแบบที่มาเสนอโดยเร็วนะครับ
ค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้ภูพูดถึงเรื่องของผู้ค้าเองอะค่ะ ถามเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าตัวเลขของการรับสลากเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นรายย่อยกับเป็นมูลนิธิเนี่ย เขารับต้นทางมาใบละเท่าไหร่คะ
เออ ความเดี๋ยวนะฮะมันหกไม่ถึงเจ็ดสิบบาทนะครับผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้หกสิบแปด
อื ม
หกสิบเก้าบาทเศษๆนะฮะหมายถึงว่าถ้ารับจากจากสำนักงานโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วตอนนี้เรื่องของรายงาน
นะครับ ไม่เกินเจ็ดสิบบาทครับครับ
ค่ะแล้วรายงานปัญหาเรื่องของการขายเกินราคาเนี่ย ก่อนหน้านี้ เอ่อ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้จนถึงตอนนี้มันยังมีบ้างไหมคะ ที่ยังขายเกินราคาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องเกินราคาเนี่ยคืออย่างที่เรียนเราก็พยายามนะครับว่า พยายามไปตรวจตรวจสอบตรวจจับเลยทั้งหลายนี่นะครับ แต่ในข้อเท็จจริงเราก็ต้องยอมรับว่าเนื่องจากสลากใบเนี่ย ด้วยลักษณะมันเป็นใบเป็นสลากเป็นใบๆมันมีการเปลี่ยนมือกันได้
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปห้ามไปตรวจจับทั้งหลายเนี่ยมันเป็นปลายเหตุแล้ว
ม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีไหม ก็อาจจะมีแต่ถ้ามีเราเราหน้าที่เราก็ต้องไปหรือเจ้าพนักงานของรัฐที่มีหน้าที่ก็ต้องจับต้องจับกลุ่ม
ค่ะ
นะครับเพราะโดยกฎหมายมันมันมันถูกกำหนดไว้แบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะวัน
ซึ่งนะครับเท่านั้นเนี่ยถ้ามันก็หลายๆอย่างนะครับเพราะตอนนี้บังเอิญจังหวะที่มันมีปัญหาเรื่องไวรัสเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เลยต้องเร่งให้เราต้องต้องรีบพิจารณาในเรื่องพวกนี้แหละ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเรื่องลักษณะที่เป็นใบๆที่ขายกันเนี่ยเปลี่ยนมือไปได้เรื่อยๆเนี่ยเป็น
ค่ะ อื
เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะรับเชื้อไอ้ไวรัสต่างๆเนี่ยครับ
ม ค่ะ แล้วอย่างพองวดที่การออกรางวัลมันหายไป สอง งวดแบบนี้ค่ะ มันกระทบต่อรายได้ของสำนักงานสลากเนี่ย ตรงนี้จะต้องแก้ปัญหายังไงไหมคะ
คืออันนี้ มันจำเป็นครับเราประเมินกันแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม
เอ่อเรามีต้นทุนค่าใช้จ่ายส่วนส่วนแรกเลยก็คือที่เรามีพิมพ์สลากเตรียมไว้บางส่วนแล้วของงวด ในห้วงเดือนเมษายนเนี่ยสองงวดนะครับซึ่งอันนี้มีการพิมพ์ไว้บางส่วนอันนี้ก็คงไม่เป็นไรมันจำเป็นแลกกับ
ค่ะ
สุขภาพอนามัยของประชาชนแล้วคงต้องต้องจำเป็น
อืม
รวมทั้งตัว
ค่ะ
สลากมูลค่าของสลากที่จะขายได้ด้วยนะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ย
อืม
เราประเมินกันแล้วในคณะกรรมการว่า คุ้มมันน่าจะคุ้มค่ากับการลดความเสี่ยงที่จะมีการเผยแพร่ไอ้ไอ้ไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ เอาล่ะ วันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะคะ ขอบคุณคุณพัชระนะคะ
ครับ
สละเวลามาร่วมรายการ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
คุณพัชระอนันตศิลป์ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็เป็นการเลื่อนออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยดีกว่า ในขณะเดียวกันก็เป็นการเยียวยาผู้ค้าด้วย เพราะว่ามีสลากในมือ ยังปล่อยไปไม่หมดเลยจะออกรางวัลวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยเกรงว่าจะขายไม่ทันแล้วก็ขาดทุนกันไปนะคะทีนี้ไปสำรวจความคิดเห็นของผู้ค้ากันหน่อยนานาทัศนะนะคะว่าเขามองอย่างไรกับการเลื่อนออกไปเป็นวันที่สองพฤษภาคมแทนมาฟังความเห็นกันหน่อยจากทางที่ทีมข่าว นิวสิบแปด ของเราลงพื้นที่ไปสำรวจการค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่าถนนราชดำเนินนะคะพบว่าผู้ค้ายังมาเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยคือไม่มีคนซื้อค่ะผู้ค้าหลายคนที่อยู่แถวนั้นก็บ่นกับนักข่าวของเรานะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยนะที่เลื่อนจริงๆก็เข้าใจแหละว่าเลื่อนเนี่ยเพราะต้องการจะหยุดการแพร่ระบาดแต่ว่าการเลื่อนกระทันหันแบบนี้มันกระทบกับหลายฝ่าย โดยเฉพาะผู้ค้าและประชาชนนะคะก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยผ่อนผันงวดที่จะถึงนี้ให้มีการออกรางวัลตามปกติไปก่อนเพราะถ้าหากจะเลื่อนงวดถัดไปก็ให้แจ้งล่วงหน้าปัจจุบันเศรษฐกิจแย่อยู่แล้วถ้าขายไม่ได้แบบนี้ก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ทำให้คนหมดศรัทธาแล้วคนซื้อออกไปแล้วถึงครึ่งหนึ่ง ดูที่เปิดคนขายคนขายไอ้ส่วนรัฐบาลเนี่ยไอ้ส่วน กองสลากเนี่ยเพราะมันก็จำหน่ายหมดแล้ว สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยเขาได้กำไรสิบสองล้านละสิบสามล้านก็ได้ในรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่ง
แล้วมีผลกระทบยังไงกับเราบ้างตอนเนี้ยค่ะ ในฐานะที่เราเป็นคน
ไม่ตอนนี้เราเราว่ารับมาเจ็ดสิบก็ขายห้าสิบหกสิบก็ได้ก็ขาดทุนงวดนึงไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาแต่รัฐบาลเนี่ยกลัวให้คนมาซื้อหวย
ถ้าจะเลื่อนก็เลื่อนงวดหน้าดีกว่า เข้าใจไหมคือหวยออกมาได้ที่เขากดอะนะออกมาได้แต่ว่าให้ให้ไปออกที่นู่นเลยสองพฤษภาไปเลยไม่ใช่งวดนี้งวดนี้จริงๆแล้วก็ต้องปล่อยไปอย่างนี้ก่อน
ต้องวางก็ได้เฮียไม่ต้องวางเยอะหรอก
ไม่งั้น สร้างความเชื่อมั่นให้ให้กับคนซื้อไม่ได้ เข้าใจไหมเขาก็ไม่ซื้อกันเนี่ยถ้าบอกให้อีกหน่อยเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย
มันหมดศรัทธาไง
เออมันหมดศรัทธาอย่างที่เขาพูดไป
มันมีผลกระทบมากเลยแล้วถึงว่ามันออกวันที่สองเนี่ยยิ่งคนยิ่งจะ
ค่ะ
ซื้อยาก
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ลุ้นไวไงของตัวเองแหละใช่ไหมอยากลุ้นเขาก็มี
ค่ะ อืม ส่วนผู้ค้าสลากที่จังหวัดเลยที่ถนนเอื้ออารีนะคะซึ่งเป็นย่านที่ผู้ค้าลอตเตอรี่เนี่ยมาวางแผงขายกันเยอะกว่าสิบรายบรรยากาศเงียบเหงาค่ะดูเอาเจลล้างมือมาก็แล้วนะยังขายไม่ค่อยได้เลยนะคะก็ไม่มีลูกค้ามาเลยอย่างคุณรัตดาวันแก้วกุลบุตรอายุสามสิบเก้าปีเป็นเจ้าของแผงร้านลัคกี้โฮมก็บอกว่าเห็นด้วยกับการเลื่อนนะเพราะว่าจะทำให้มีช่วงเวลาในการขายแล้วก็ปล่อยสลากออกไปจากมือมากขึ้นส่วนผู้ซื้อเองที่ซื้อไปแล้วและอยากจะลุ้นรางวัลก็บอกว่าแหมนานเกินไปนะอยากให้ออกเหมือนเดิมอยากลุ้นเหมือนเดิมฟังชัดๆกันหน่อยค่ะ
ข้อดีก็คนขายก็ได้ขายในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นนะคะ ส่วน ข้อเสียก็คงจะ มีผลต่อผู้ที่ซื้อไปแล้วอะค่ะ อาจจะแบบได้ลุ้นช้าขึ้น อยากลุ้นเร็วๆอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะทำให้ผู้ที่ซื้อไปแล้วอะรู้สึกไม่ไม่โอเคเท่าไหร่
แต่ถ้าเราได้เราได้ระยะเวลานะครับยิ่งทำให้เราได้ได้ขาย
ใช่ค่ะ ยิ่งนานเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ขายนานขึ้นเยอะขึ้นนะคะ
นั่นก็เป็นนานาทัศนะจากบรรดาผู้ค้าแต่ละแผงนะคะที่เขารับภาระตรงนี้แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการที่จะซื้อสลากมาแล้วก็มีต้นทุนแต่ว่ายังขายไม่ได้เลื่อนไม่เลื่อนอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนจะเห็นต่างกันไปแต่ว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะก็จะมีทั้งผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงวันนี้มาดูกันหน่อยว่าคำสั่งที่ออกมาจริงๆแล้วใครได้ใครเสียประโยชน์กันแน่มาไล่เรียงกันเลยนะคะประเทศไทยของเราเรามีประชากรอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านคนนะคะคุณผู้ชมแล้วแต่ละงวดเนี่ยที่มีการพิมพ์สลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเนี่ยปัจจุบันนะคะพิมพ์สลากสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านฉบับนะถามว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับรายย่อยที่เขาสั่งซื้อจองสลากล่วงหน้าเนี่ยแหละค่ะว่าเขาจะสั่งมากสั่งน้อยแค่ไหนซึ่งสูงที่สุดก็อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านฉบับพัฒนาการของการเพิ่มจำนวนสลากก็จะแตกต่างกันไปปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกสองส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการพิมพ์เพิ่มซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการลดการขายสลากเกินราคามีมันเยอะๆไปเลยก็จะได้ไม่ต้องไปเหมือนกับว่าไปมีบางเจ้าที่เขาขายแพงแล้วต้องยอมซื้ออย่างเงี้ยก็พยายามจะพิมพ์เพิ่มแต่ถามคุณผู้ชมเถอะว่าในใจเราเรามองว่าพิมพ์เพิ่มแล้วแก้ปัญหาขายเกินราคาได้หรือไม่เชื่อว่าคุณผู้ชมมีคำตอบอยู่ในใจนะคะเราไปดูข้อมูลหน้าถัดไปค่ะ การพิมพ์สลากขายเนี่ยแต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการจ่ายเงินรางวัลงวดหนึ่งเนี่ยจ่ายเงินรางวัล ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยมี ยี่สิบสี่ งวดเพราะฉะนั้นปีหนึ่งจ่ายค่ารางวัลไป หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนี่ก็คือข้อมูลแต่ถามว่าเงินรางวัลตรงนี้ธุรกิจอุตสาหกรรมตรงนี้ที่คนไทยที่รักการเสี่ยงโชคทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันมีตำนานที่เรียกว่าห้าเสือกองสลากเดี๋ยวเราไปย้อนตำนานนี้กันหน่อยค่ะ สำหรับตำนานห้าเสือกองสลากมีข้อมูลที่น่าสนใจที่อาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ท่านเคยให้ข้อมูลเอาไว้นะคะเกี่ยวกับแนวทางที่อยากจะปฏิรูปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกว่าสำนักงานสลากเนี่ยขายสลากให้กับผู้ค้ารายใหญ่หรือว่ายี่ปั๊วหรือที่เขาเรียกกันว่าห้าเสือซึ่งในความเป็นจริงอาจารย์สังสิทธิ์บอกว่าไม่ได้มีห้าเสือนะมีสามเสือแต่ว่าผ่านห้าบริษัทต่างหากจริงๆเริ่มจากเป็นของสองคนก่อนคือเจ๊แดงกับเจ๊เสรียงแต่ต่อมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งมีความสนิทสนมกับเจ๊แดงก็ได้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยก็เลยกลายเป็นห้าเสือห้าบริษัทผ่านสามคนนั่นเองนะคะก็เลยมาอยู่ในวงการนี้ด้วยอ่ะไปดูข้อมูลเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เสือที่บอกว่าเสือสามตัวผ่านห้าบริษัทนี่คืออย่างไร เสือที่หนึ่งนะคะคือคุณเสรียงอัศววุฒิพงศ์นะคะหรือว่าเจ๊เสรียง เจ๊เสรียงเนี่ยเป็นเจ้าของสองบริษัทก็จะมีบริษัทหยาดน้ำเพชรกับบริษัท บี บี เมอร์ชานนะคะจำกัดนั่นเอง ส่วนเสือที่สองคือคุณปลื้มจิตกนิษฐ์สุดนะคะหรือเรียกกันว่าเจ๊แดง เจ๊แดงเป็นเจ้าของสามบริษัทค่ะก็จะมีบริษัทสลากมหาลาภจำกัดมีบริษัทปลื้มวัฒนาบริษัทไดมอนด์ลอตโต้จำกัดอาไปดูเสือที่สามนะคะก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดขวัญฤดีนี่ก็เป็นสามเสือจากห้าบริษัทนั่นเองนะคะอาจารย์สังสิทธิ์ยังอธิบายเพิ่มเติมด้วยค่ะอาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ย ธุรกิจของสลากกินแบ่งรัฐบาลมันก็เป็นธุรกิจกึ่งผูกขาดซึ่งครองอันดับหนึ่งส่วนแบ่งทางการตลาดเพราะฉะนั้นผู้ค้ารายย่อยก็ถ้าอยากจะขายเนี่ยก็ต้องไปซื้อสลากต่อจากกลุ่มยี่ปัวหรือห้าเสือกองสลากนั่นเองค่ะ เนี่ยนะคะก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจและแม้ว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความพยายามจะเรื่องของการลงทะเบียนซื้อสลากโดยตรงเลยให้รายย่อยเนี่ยไปซื้อโดยตรงได้ผ่านโควต้าในราคาที่ต่ำกว่าแปดสิบบาทเมื่อสักครู่ที่เราเช็คข้อมูลกับทางคุณพัชระไปเนี่ยนะคะก็ขายใบหนึ่งเนี่ยไม่ถึงเจ็ดสิบบาทนะ ผ่านโควต้าตรงนี้แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่พอต่อการจำหน่ายค่ะแค่ส่วนต่างของราคาผู้ค้าก็ได้เงินมหาศาลไปแล้วต่องวดงวดหนึ่ง นี่นะคะก็คือสิ่งที่อาจารย์ตั้งประเด็นแล้วคำถามก็คือสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคิดว่าการเลื่อนการออกรางวัลออกไปใครได้ประโยชน์กันแน่นะคะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามีความพยายามที่จะปฏิรูปนะคะอย่างก่อนหน้านั้นพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ก็เคยพยายามจะจัดการกับปัญหายี่ปัวเหล่านี้นะคะเรามีการจัดสรรโควต้ากันไปโควต้าในส่วนของมูลนิธิในส่วนของผู้พิการสามสิบสามล้านใบต่องวดนะคะที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่จองซื้อจองนะคะเป็นรายย่อยอ่ะคุณเทคก็จะมีการใช้สิทธิ์ตรงนี้แต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหรือว่ายี่ปัวเหล่านี้ยังคงมีอยู่นะคะก็ยังเป็นสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วรายย่อยที่เขาจองไม่ทันเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อผ่านตรงนี้อยู่ดีไอ้ปัญหาวนลูปการขายเกินแปดสิบบาทเราก็ยังมีให้เห็นกันอยู่ค่ะ
อืม ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับการออกสลากในงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่เลื่อนออกไปก็จะกลายเป็นงวดประวัติศาสตร์ที่หลายคนจะต้องพูดถึงกันไปอีกนานช่วงนี้ขอบคุณคุณนุ่นครับ
อืม อ่า ขอบคุณค่ะ